สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ส่งของ ป้าก็มาที่ตลาด บ้านม่วง ตลาดบ้านม่วงนะคะ อ่าจิโหล จิโหล
ที่หรออะไรเยอะ
เอ้าวันนี้วันอะไรทำไมมีตลาด
อ่ายันมาเยอะ
ฮะ
มีตลาดตกกลาง
ไม่มีเขาเขาย้าย แต่ทางในออกมา
อะไรนะ
เขาย้ายจาก ข้างในออกมา
นี่บอกจีดี
<laughs> จิ้งหรีดจิโหล จิ้งหรีด
รู้จัก
อืม ตับไก่
เขามีวันผ่าบ่
พรุ่งนี้ มาเอิญสินแปด
ซื้อไปเซอร์ตู้ไว้ดีกว่า
สินแปดฮะ
อืม
ซื้อไปเซอร์ตู้ไว้ก่อนพรุ่งนี้วันพระบ่
แมน
อะไรนะ
เดี๋ยวพ่อจะลืม
อ๋อ
เออว่า ดอกดาวเรือง
จะกินตับไก่เลย
ไว้ใส่หอพระด้วยเด้อยาทีเด้อ
เออ ใส่หัวพระด้วย แต่เราไม่ได้ดอกบัวเนาะ ดอกบัวไม่ได้เนาะ
เป็นไดตัวได้เป็น
สามสิบ อืม มา มาดอกไม้
หิวเข่าวจนขาสั่น
อ้าว <laughs> ปลา
เอาไปทู่วะทู่ไว้
เออ เอาก็เอาปลาทูเอาไว้ เดี๋ยวย่างไปนี่ก็ได้นะ อืม นี่เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ เออเอารุ่นกลางนี่
อะไรนี่วะ
แม่น
นี่นะ
อะไรเสือ
กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ขายถูกด้วย
สาม กล่องละสามสิบ
มีไข่ดาวแต่ขายแค่สามสิบ
อ๋อ
อันนี้หอยอะไรอ่ะ
อันนี้หอยเชอรี่เขาตำใส่
โอ้
แล้วมันจะสามก้อนนั้นดอกใหม่นะก็คือว่า
บ้านเราเนี่ยขาดปลาทูไม่ได้เลยนะ ต้องมีติดครัว
มันจะซ้ำก่อน มันจะซ้ำดอกมันจะซ้ำ ต้องถือแยก
คนลอกหน่อย
อ๋อปลาคลอกน้อยปลาคลอกนา นี่พักอันนี้ครับปลูกอ่ะพักเติม
ยังบ่จะบอกคิดค่อยบ่จะบอกเอาว่าบักเขือมันจะคน
ยังอยู่ซื้อแล้ว อาแม่
ถุงเท่าไหร่ค่ะ
อืมมะเขือแล
เกือบนอกเกือบนอก
เก้าบาท
อ่า
ยังบ่แน่บัน
บักเอฟเลย
อืมอืม
เขาคงบ่พร้อมไม่เอาบ่
มีอยู่ยังอยู่เนาะ
มีอยู่ยังเหลืออยู่บ่
ซื้ออยู่เออยังอยู่
มีอยู่
ค่ะ
ยังเดียวจ้า จ้า
นี่ก็ไม่ยัง นี่บ่
เลาะไปเรื่อยๆ
เอาอะไรไหม
เออแม่เลาะไปเรื่อยๆ
นี่หนูนา
เอาบ่แม่งแข้ง
อืมเออแมงแคงบ้านหาแมน
เอาอยู่บ่ ยังตายอยู่นี่
แมน
ถ้าไปสีกันใบพายมันนอนเองแม่งเลย
เออไตอยู่
คุณเท่าไหร่ค่ะนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบอยู่ใต้ อันนี้เนาะ
จ้า
อันนั้นตำเจียวบ่
ตำเจวเอาแล้วล่ะ
อ๋อแมงแคงที่มันฉุนๆใช่ไหม
มันเหม็นมันหอมอยู่บ่เฮ้ย
มันจะออกขุ่นๆมันไม่เหมือนของลุงพันธุ์มานะมั้ง
อ๋อยังไงไปเจาะดู
อันอันนี้อันนี้นะอันมันเป็นห้างบ่คะมันเป็นอะไร
เป็นให้อยู่จ้ะ
บ่ มันมีมันมีคือของของสองอยู่บ่
หอมอยู่หอมอยู่หอมอยู่ อ่ะสองถุง
อืม
แมงแคง
หาหาเนี่ยเลยค่ะป้าเนี่ยนะหาแถวมันอยู่แถวเลยค่ะ
น้ำท่าม
น้ำท่ามน้ำท่ามโอ้ มันเป็นห้างเนาะ
หอมอยู่เลย
หอม
ปู
ปลา
มีบ่
ไม่เอาละโอ้ยังไงดอกบัวนะเอาไปซื้อหอผ้านะป้า
ว้าว
เอาดอกบัวนะใส่หอผ้า อืม
ตกของมันยาไปใส่
อ๋อเจะของไม่ไม่อยู่อ่ะ
บ่กับขายแค่น้องได้อยู่
อ๋อ
ว่ามัน มันยาไปซื้อกับของได้ฮะ
อืม
คุณค่ะ
อืมค่ะ <laughs> ก็เลยได้ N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  เนี่ย ก็เลยว่าอันนี้นะ
หืม มกปลานิ่นบ่ค่ะมกใส่ยังแม่
มกหน่อไม้ จะมก
อ๋อ มกทำไมเนาะ ปลา
เอามกปลานิ่นนั่นละ
แล้วมีแต่ปลานิ่นเนี่ยไม่มีมกปลาอื่น
อืมเอามกปลานิ่น
มีเขามายังไงเนี่ย
<laughs>
เอาอยู่ดี คนเดียว อ๋อเขาจะมีเขาเนี้ยสิบบาทค่ะ เอาคนนี้เอาคนนี้ยี่สิบแม่ แล้วเขาจะกินเลยเพราะว่า
อืม เออ
ไล่สดต่อ ถามหมดไงกูกินมือเว้น
เออ
ได้
มามามาเขือแลนะ
ฮะ
เขือแลนะมา
มะเขือแหล่
แมนเขือแลเอามา
เอามะเขือแหล่ ผักเขาเลยแหล่
<laughs> มะเขือแล
เขือปลาขวดเอาบอก
นี่เหรอปรากฏ
อืม เออนี่แหละปลากดนะ อืม
มีปลาดุกน้อยพร้อมเนี่ยสิ
บ่
หาหลายๆ เอาก็แกงปลากดบอก
ปลาแม่น้ำโขงแกงปลากดนั่นน่ะ
เอาไปทำเมนูอะไร
แกง เอาไปแกง
แกงปลากด
แมนแกงปลากด เอาพ่อแกงเด้อของเฮาเอาพ่อแกงได้ย่าเออไม่ต้องเอาลายเอาพ่อแกงฮะล่ะ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเผื่อมื้ออื่นหรอ
อืม
ให้แกงแค่ครั้งเดียว
เออ เอาเอาแต่ป่านี่แหละเฮามาแกงอืมเอาแต่ป่านี่แหละ
ตัวพอดีเนาะ
เออเอาพอดีแกง
สองพันบ่
อืม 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 โลเท่าเลยคะนี่นะ
สองร้อยค่ะ
อืม เอาเครื่องเอาพอละจำนั้นนะป้าเอาลายลาย
ฮะ
เอาแกงเท่านึง สักตัวแล้ว
แกท่านนึงจะกินคนเดียวเนี่ย
<laughs> เออ
ก็สิว่าให้ลูกเขากินน้ำเลย
มีแล้วจะแกงให้ลูก มันแพง
ไปกินคนละโต
มันแพงสองร้อยเขาก็เลยบอกเขาละ
โอ้สมพ่อดอกเขาจะหากินอย่างยาที่มาสื่อปลาทูกับตัวนึงของอะไร
<laughs> สองตัวกินได้ทั้งนา
เกลือ
อืม
อะไรค่ะ
มันอยู่ในน้ำแบบไหนปรากฏ
อันนี้อันเดียวกันอันนี้ร้อยยี่ค่ะ
อืม
อยู่ในบึงแบบไหนย่า
มันอยู่ในลำห้วยที่น้ำที่ที่ที่ใหญ่แม่น้ำใหญ่
เหรอ อืม หกขีดร้อยยี่ขีดละยี่สิบ
ร้อยยี่โอ้ได้หลายอยู่
ฮะ
ได้หลายอยู่ร้อยยี่น่ะเนาะได้หลายอยู่
คันบ่อิ่มจะสมมติว่าข่อยได้
<laughs> ได้หลายอยู่
มันสองร้อยแล้วเนาะ
เออเอาสองเอาลูกเอา
ปวดข้ออะไร
เอาตัวเคี้ยวๆเอาตัวเอาตัวแบบ
ห้าเลย ห้าเลยกินปลาหลายก็มู
อืม
ปลาพ่อพ่อเราบอก
มันมันมีมันมันมีก้างตรงเนื้อมันไหมไม่มีใช่ไหมปลาเนี้ย
ปรากฏโลเด็กบาทน่ะ
ป้าเจนนี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาไว้แล้วก็เอาไว้หนึ่งไว้ยัง
อ่าอ่าตัวนี้ละเออ บอก
เนื้อย่ามันไม่มีก้างใช่ไหมตรงเนื้อมันอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี เอาเลยพ่อแล้วละมัดตัว
ปลาบูก็มีจะกินอยู่
ปลาบู อ่าอันนี้ละโอ้เก่งได้หลายยูโรหนึ่ง อืม
แกงไหนวะใจ แกงได้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะบอกคนไหนเด้อ อันไหนมาเลยไอ้พ่อ
อย่าปลาบูไปปล่อยบ่
เอา เอาสั่งสั่งมาเลยค่ะสองตัว
เอาจับไปหนูลูกอีแม่
ไม่แม่ไม่จับ
อีแม่ออกไปบ่ได้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเอง
อืม
อีแม่ออกไปบ่ได้ไหมล่ะ
มันไม่ตายง่ายๆนะ
มันไม่ตายเด้อ
เหรอ
มันหู
ยังค่ะ
จะปล่อยนะ
เออเออ
เขาตายดีกว่าแม่
เอาเดี๋ยวนี้มันมาเลยตาย
เอาหนักให้จังหน่อยนะ
แม่นแบบมันคืออาปากกว้างๆมันได้สองตัว
มีสองตัว
เอาแค่นี้เหรอคะ
เอาน้ำใส่ให้ได้ค่ะ
ละร้อยนะนะ
อืม อ้าว
ขายคนละขาละ
ได้หรือเปล่าลูก
เอาร้อยหนึ่ง ได้ยัง จริงมันก็ร้อย โอ้ยแล้วแล้ว
อืม เอาน้ำที่เริ่มมาเสิร์ฟบัดนี้เฮา อืม ไปบัดนี้เฮามือ
ถ้าขาดกูมันจะรู้สึก บวบงู
เด้อ
จานน้อยบน
โอ้
นี่อะไรเนี่ย
เฮ็ด
เห็ดกระด้าง
ที่ว่าจะซุปมันคือซุปเห็ดขาว
อืม
อ๋อเห็ดกระด้าง
ที่ เห็ดกระด้าง
ถาดเท่าไหร่คะแม่
ห้าสิบบาท
ถาดละห้าสิบ
จ้า
เอามาไปชอบซุปนะเดี๋ยวไป
อืม
อืม
ใส่ไว้
อืม
เอาถาดนึงแม่
กระดาษเรามักซุป ซุปใส่ปลาทู อันน่ะสารบ้านเฮานะ <laughs> เพื่อละสบายได้ เพื่อจะบายได้สาร
แจมาทวน
อืม กิโล
ไอ้เมื่อมาใส่ยังแกะแกะอ้าอ้าปากมาหน่อยถ้ากลัวมันหายตายก่อน
เอาอันนั้นเอาเอาน้ำมาเสิร์ฟ
ช่วยบ่นั่ง จะให้ของนั่ง
ซื้อน้ำมาเสิร์ฟมัน ซื้อน้ำมาซื้อเอา
แกพร้อมอะไรไหม กล่องละยี่สิบจ้ะ ซื้อให้น้ำมนต์ก่อน
เออเอาเอานี่เอาขนมอันนี้เข้ามันเออนั่นล่ะ
ใส่มะพร้าวอันนี้ใส่เตย
เออแมน
กินมันอะไรมันกินอะไร
แมน ขนมจริง ไป อ๋อ
นั้นได้ไปฟ้อนน้ำกันดูมัน
บอ จ้า เอาจำได้
มีแล้วนั่นเลย
ไก่ย่างก็
ได้คนนี้ หลายอยู่ค่ะซื้อเฮ็ดไป
แมน
ไวนะเนี่ย
โอ้โดนตัดไปมันก็ขึ้นมา
โอ้
โดนตัด
ตัดตอนตัดตัวเขาตัดหญ้า
อ่าจริงเหรอ
เออมันก็เลยขึ้น
โอ้ตัดได้ไม่หมดใช่ไหมตรงนี้น่ะ
ยัง ผักหวานแตะโยนเท่านั้นยังอ่อนๆเลย
ต้องมาเทตรงนี้ไปลอยกระทง
เออมองนี่ละ โอ้เราไปปล่อยป่าน้ำเลยนะ
อะไรอะไรฮะ
อยากไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปุ๊มาก่อนแล้วค่อยได้กิน เด้อปุ๊มาก่อนเด้อ เดี๋ยวปุ๊มาเดี๋ยวมาให้ เพราะว่า ฝากซื้ออาหารให้
ฮะ
ป้าแตนฝากซื้ออาหารให้ ดูดูอยากออกมานำ
อยากจะมีส่วนร่วมทุกอย่างเลย
อืม อยากมีส่วนร่วม <laughs> ไหนหลานอยู่ไหน หลานเด้ หลานอยู่ไส
เอามาดูก่อนมาดูก่อน จะนิ่งทำไมเนี่ย
แม่นบ่ ป้าแตน อธิษฐานได้เจอก่อนเด้อ
ยังไง
บักเมือด เจ้ามาให้เวียกให้งานเด้อมาแลกกันเด้อ
อืม อืมจากอิดเวอิดงานนอนนอนกระดักกระดอ
อย่าทำอย่างนี้ เขาบอกเธอรอด
โอ้ย ไม่ได้ หงายท้องพังแรงแล้ว
หงายท้องแล้ว
ไม่ได้ได้แต่ตัวเดียวนี่ละ นะแม่น
ก็อย่างงายอย่างนี้สิ ฟื้นฟื้นเร็ว
อืม
แม่ค้าบอกว่าเธอไม่ตาย
เออไม่ค้าเราจะขายเนาะ บ่ตายบ่ตายอยู่แล้ววะ
โอ้ยนิ่งแล้ว
นิ่งแล้วตัวนี้นี่ไปตัวนี้นานนานนานเห็นบ่นานแม่ปลาบูทอง
อ้า ไม่กลัวเร็วๆเข้า ฟื้นเร็ว
เอาไปไป
มันไปแล้วเรียกเพื่อน
ตามเพื่อนไปแล้ว
เรียกเพื่อนแล้ว
ตามเพื่อนเลย
เดี๋ยวมันต้องมันต้องปั๊มหายใจก่อน
คือเรียกอะไรนะแต่ชีพจร
ต้องกระดุกกระดิกไหน ตื่นแล้วตื่นแล้ว ฉันเอาเธอลงน้ำแล้ว เธอตื่นแม่
แม่ปลาบูแม่ปลาบู
ตาเธอไม่ลืมเลย
อืม
รถปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะจัง
เดี๋ยวเข้า
อืม
อยากหงายแบบนี้
ไม่ได้เลยป่าเอ้ย
โอ้ยตายตัวหนึ่งบอกอยู่ตัวนั้นมันมันแห้งตัวนี้ไม่โดนน้ำไงในกระมังเขาน่ะ
อืม
อื
อืม
ม
กระมังเขาไม่โดนน้ำมันแห้งข้างบน
อืมตัวหนึ่งมันนะมันไปแล้ว
แต่ไปแล้วตัวหนึ่งแล้ว งั้นตัวนี้คงจะเป็นอาหารเราแล้วแหละ
<laughs>
จำเป็นแล้ว
อืมไม่เคย
เขาเขามีอะไรนะเขามีบุญแค่นี้
มีบุญแค่นี้
เออ
เดี๋ยวกินน้ำเข้าไปก่อน
อืม
หมาอยู่ดี
อืม
โอ้เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ไม่ได้
ให้ยาชีพจัดการละ ได้ตัวเดียว ตัวนี้ก็ไม่ฟื้นอ้าปากแล้วตาไม่กระดิก
อืม
ทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัย
อืม
โอ้ดอกพุธรักษา
ต้องซื้อไง
เออเบอร์มันลาย เบอร์มันลายมันจะมันเอามาแต่สิเลยมึงมือได้มาปลูกอะ
อืม
อืม
ดูใบก็เป็นใบด่างด้วยนะ
มันก็ขุดมาหน้ามูนี่แหละ มันก็มีทั้งหลายมีทั้งหลายพัน
แม่น
เอฟ ซี ซื้อมาให้นะ
งาม
บ่
เอามอบหมายให้ยาชิ
มา
หนึ่ง
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
เพราะว่าพื้นผิวมัน
ข่อยว่าแล้ว อืม
ผิวมันแห้งๆไม่ใช่อะไร
เออ
เฮ้ย นี่คือเราจะว่าซุ่มประแดกมาแรงอ่ะ แรงอ่ะ
ไปเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดบ่ โอ้กูไล่สดเบิ่งเบิ่งทั้งมากนะเด้อ ที่ไล่สดไว้
<laughs>
หรือว่าเราจ้างเราจ้างช่างมันตุ้มขนอยู่เนาะ
เห็นเฮาเห็น